ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตา ก็ ก็น่าจะหลงโลกนะคะ แล้วก็หมายถึงว่าการ
ฮะ
หมายถึง หลงสังขารนะคะแล้วก็
ปัจจุบันน่ะเหรอ
หมายถึง
ปัจจุบันเนี้ย
ไม่ค่ะหมายถึงว่าที่ผ่านมา
อ้าวนี่หลงอดีตอีกแล้วหลงจริงๆนะ <laughs> หลงอดีตเนี่ยเมื่อกี้ว่าเนยอยู่นี่ไง หลงอดีตอดีตเป็นธรรมเมาแล้วแล้วไป มีแต่ปัจจุบัน นิพพานปัจจุบันนิพพานในอดีตไม่ได้นิพพาน ในอดีตยังโหยหานิพพานอยู่เนี่ยเอามาพูดอีกก็อย่างนี้โหยหาในอดีต นิพพานแล้วใจมันก็ไม่โหยหาแล้ว แต่นี่ไม่ถึงแม้อดีตที่มันผ่านไปแล้วเหมือนความฝันนะ ฝันฝัน ไม่ดีฝันร้ายอะไรก็ตามมันฝันไปแล้วแล้วไป แต่ปัจจุบันตื่นเนี่ยไง ถ้าปัจจุบันตื่นก็โอเคโอเคไหม ปัจจุบันโอเคไหมล่ะฮะ มันอยู่ที่ ตื่นจากความฝันหรือยังอ่ะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยตื่นมาแล้วแต่ยังอยู่ในความฝันอยู่อย่างนี้ก็ยังเรียกว่าหลงอยู่ เพราะ อดีตเป็นความฝัน ฝันดีฝันร้ายก็มันก็จบไปแล้ว อนาคตมันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันคือความจริง ที่จะนิพพานได้ อยู่ที่ปัจจุบัน อ้าวว่าไง
หลวงตาพูดแบบนี้ก็เลยไปไม่ถูกเลยแบบว่า
อ้าวไม่มีผู้ไปก็จบแล้ว
ก็ ก็มัน
เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย จบลงที่กระดาษทิชชู่ ไปไม่ถูกก็จบแล้ว ถูกต้องแล้วไปไม่ถูกเลยนะถูกต้องถ้ามีผู้ไปก็ไม่มีผู้มา ไม่มีผู้ไปก็ไม่มีผู้ต้องมาเกิดอีก
มันพูดไม่ออกแล้วค่ะ
<laughs> นั่นแหละก็ปัจจุบันไม่มีผู้ไปนั่นแหละ จะไปไหน จะหาหนทางไปไหน จะหาความรู้ความเข้าใจไปไหน จะหาพยายามทำลายอะไร ถ้าพยายามจะหาทางทำลายอะไรมันก็แสดงมีผู้ไปอยู่ ไอ้ตัวพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้จะไปยังไงไอ้นั่นแน่ มันก็คือความจริงในปัจจุบัน มันก็ไม่มีอะไรต้องทุกข์อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีอะไรทุกข์นะเขาเรียกนิพพาน แต่มันเป็นนิพพานชั่วคราวหรือว่านิพพานถาวร ถ้ามันไม่มีผู้ไปไม่มีผู้มาไม่มีอดีต อดีตผ่านมาแล้วมันความฝันมันมันมันฝันมาแล้วฝันดีฝันชั่วฝันร้ายอะไรต่างๆก็คือมันมันผ่านมาแล้วมันเป็นเป็นความฝันไปแล้วเหมือนความฝันปัจจุบันคือความจริง ความจริงอยู่กับปัจจุบันที่ไม่มีผู้ไปไม่มีผู้โหยหาอดีตไม่มีผู้ก็ไม่มีผู้ไปในอดีตไม่มีผู้โหยหาในอนาคตไม่มีสิ่งใดที่โหยหาในอนาคต ไม่มีสิ่งใดที่โหยหาในอนาคตแม้แต่นิพพานที่จะเป็นนิพพานนิพพานในอนาคตก็ไม่มี ส่วนอดีตก็เป็นความฝันก็จบแล้วตื่นมาแล้วก็ความฝันก็ฝันดีฝันร้ายก็ฝันไปแล้วจบไปแล้วไม่เอามา คิดมากังวลเอามาพร่ำพิไรอีก พร่ำพิไรลำพันอีก มันก็จบลงในปัจจุบันขณะถ้าเป็นปัจจุบันขณะอย่างนี้เลยไปมันก็ มันก็เป็นนิพพานชั่วคราวเรื่อยไป แต่ถ้าเป็นปัจจุบันขณะเรื่อยไปไม่มีผู้ไปไม่มีผู้มาไม่มีตัวตนของเราพยายามบล็อกอยู่ตั้งอยู่ในปัจจุบันมันก็ไม่มีอะไร มันก็เป็นนิพพานไปเรื่อยๆไปจนกระทั่งนิพพานถาวรไม่มีผู้ไปไม่มีผู้มาไม่มีตัวเราพยายามตั้งอยู่ในปัจจุบันไม่ให้ไปไม่ให้มา มันก็สิ้นตัวเราในอดีตในปัจจุบันในอนาคตก็จบแล้ว ก็เป็นนิพพานถาวรแต่ได้เป็นได้ชั่วขณะหนึ่งขณะหนึ่งเดี๋ยวหลงอีกอะไรก็ก็เป็นก็หลงอีกก็ว่ากันไปอีก แต่ถ้าไม่หลงแล้วในปัจจุบันก็เป็นนิพพานชั่วคราวเรื่อยไป โอเคไหม หรือไม่โอเค โอเค อ้าวสาธุ
กราบเขากราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ
ไม่มีตัวตนของผู้ที่จะไปเอาไม่ไม่มีสิ่งที่จะไปเอาอะไรไปได้ไปเป็นอะไรแม้แต่นิพพาน มันก็จะไม่มีตัวตนตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะต้องทำลายอะไรที่เป็นอวิชชาในใจ หนูมีอวิชชาอะไรในใจที่หลงเหลืออยู่ ไม่รู้สึกว่าจะต้องมีอวิชชาอะไรต้องทำลายเพื่อให้สิ้นอวิชชา มันก็ไม่มีตัวตนที่จะต้องทำลายและไม่มีสิ่งใดจะต้องไปทำลาย
เจ้าค่ะ
ส่วนอดีตก็เป็นเรื่องของอดีตไป อดีตทุกปัจจุบันที่ผ่านมาทุกปัจจุบัน มันก็คือความฝันมัน ฝันฝันดีฝันร้ายฝันอะไรก็ แล้วไปแล้วจบแล้วฝันแล้วก็แล้วไป ดีชั่ว อะไรก็ตาม มันก็คือจบไปแล้วเป็นความฝัน ไม่เอาความฝันมา มายึดติดยึดถืออีก เช่น พระองคุลิมาน ท่านฆ่าคนจำนวนมาก เมื่อพบพุทธเจ้าแล้วไม่ติดในความฝันอีกแล้ว แต่ยังติดในความฝันเสียใจที่ตัวเองฆ่าคนมาเยอะ จะไม่สามารถนิพพานได้จ้ะ เมื่อพบพุทธเจ้าแล้วก็รู้นิพพานได้ นิพพานได้เพราะ อดีตเป็นเพียงความฝัน มีความรู้สึกแก่ใจจริงๆไม่ใช่หลอกตัวเองมันเหมือนความฝันจริงๆมันแก้อะไรแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว ถ้ารู้สึกอย่างนี้จริงๆไม่ใช่หลอกตัวเองว่าอดีตเป็นความฝันอดีตความฝันแต่ไม่จบ ยังเอามาพัวพันในปัจจุบันเรื่อยไปอย่างนี้เรียกว่า ฝันกลางวันฝันทั้งที่ตื่นอยู่ ดังนั้นพระ อรหันต์ห้าร้อยรูปอะที่เป็นเป็นลูกศิษย์สามเณรสังคิจาที่เป็นจอมโจรห้าร้อยก็รู้นิพพานได้เมื่อพระพุทธเจ้าเพราะว่าอดีตเป็นเพียงความฝัน ปัจจุบันคือความจริงไม่โหยหาสิ่งใดในอนาคต ก็จบในปัจจุบัน เราจะต้องมีอะไรจะต้องพยายามจะทำอะไรอะไรเพื่อให้เรา ไปนิพพานในอนาคต เพราะว่า หมอก๊อฟกำลังที่จะพยายามทำลายอวิชชาในใจตนว่ามีอะไรที่เราเป็นอวิชชาอยู่ เพื่อจะไปเอานิพพานในอนาคต
เจ้าค่ะ อวิชชาก็คือตัวที่อยากจะรู้เนี่ยเจ้าค่ะ ค่ะ
ไม่มี อนาคตจะอะไรอนาคตเป็นความเป็นธรรมเมาเมาเหมือนคนเมาเหล้าที่เรียกว่าหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ทาจรุตโมพระแม่อุจารเราเนี่ยท่านดุมากเลยถ้าถ้าหลุดจากปัจจุบันนี้ตวาดแบบดุแรงมาก ธรรมะธรรมโมนิพพานมีแต่ปัจจุบันขณะ ถ้าแล้วไม่แล้วจบไม่จบเลิกไม่เลิกเล่นไม่เลิกอดีตนี่โดนตวาดเลย แล้วจะไปจะไป หลงอะไรในอนาคตโดนตวาดแรงมากเลย เพราะว่า แม้ขณะว่า มีครั้งหนึ่งฮะ หลวงตา ปฏิบัติอยู่ที่ ในโบสถ์ที่วัดถ้ำซับมืด ตอนเช้า ตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ไปนั่งอยู่ในอยากนั่งก็นั่งในโบสถ์ที่ก็เปิดประตูมีคนก็เปิดประตูหน้าต่างหมดเลยก็อยากเข้าไปนั่ง ขณะที่ที่เข้าไปนั่งเนี่ยมันก็ดีๆอยู่ตอนแรกอะ แต่พอเข้าไปนั่งสมาธิในโบสถ์ บนยอดเขาอะ อยู่ๆมันเกิดอะไร แปลกมากเลยอะ มันจะให้ทำให้เห็นธรรมอะคือ มัน จิตใจมันเกิดคุ้มข้างขึ้นมาเหมือนคนเป็นโรควัยทอง พวกเราเนี่ยมันอายุยังไม่ไม่มากเลยไม่เข้าใจเรื่องโรคโรควัยทอง เออ คนเป็นโรควัยทองเนี่ย จิตใจมันไม่มีสาเหตุเลยมันคลุ้มคลั่งขึ้นมาเฉยๆกันเนี่ยเขาเรียกคนเป็นโรควัยทองไม่มีเหตุไม่มีเรื่องอะไรเลยอยู่ๆก็เป็นโรควัยทองว้าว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 คลุ้มคลั่งเฉยๆ อย่างพวกนี้เขายังไม่มีโรควัยทอง เออเขายังไม่มีโรควัยทอง วัยทองมันต้องสี่สิบห้าอัพขึ้นไปแล้ว เนี่ยถึงจะเป็นโรควัยทองใช่ไหมสี่สิบห้าอัพใช่ไหมหมอเนาะโรควัยทอง เนี่ย โรควัยทองเนี่ยมันมันคือไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครมาไม่มีเรื่องอะไรว้าวุ่นใจอยู่ๆคนเดียวนั่งสมาธิอยู่เนี่ย ที่ในโบสถ์อยู่คนเดียวเขาก็เปิดประตูหน้าต่างไปหมดเลย ปรากฏว่าอยู่ๆเป็นโรควัยทองก็มันเฉยๆกันเนี่ย มันว้าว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 เหมือนคนเป็นบ้าเลยแบบมันเหมือนพายุเกิดพายุร้ายในใจคลุ้มคลั่งไปเลย แล้ว ขณะนั้นน่ะก็พอดีเลยคือ เหมือนข้างนอกก็มีพัดลมพายุจริงๆอุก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 แล้วก็พัดไอ้หน้าต่างโบสถ์ที่ก็เปิดไว้ประตูหน้าต่างเนี่ยเหมือนจะกระจกมันเปิดหน้าต่างกระจกวิโก้เนี่ยมันจะ แตก ฟาดเข้ามาแตกซะให้ได้เลย เราก็อุ๊ยข้างนอกก็มันเกิดพายุหน้าต่างก็จะแตกมันก็ว้าวุ่นใหญ่แล้วในใจก็กำลังมีพายุเหมือนกันเลยมันมันเป็นโรคไวทองเว่อร์ว่าโอ้โหปั่นป่วนมากเลยตอนนั้นน่ะ พยายามต่อสู้กับ อาการสภาวะ ให้มันหายให้มันหยุดให้ได้ แต่มันทั้งพายุข้างนอกจะฟาดหน้าต่างกระจกแตกเราก็อยากจะลุกไปปิดหน้าต่างให้ทุกบาน แต่ก็ต้องไปปิดหน้าต่างก็อาจจะไม่มีอากาศหายใจแต่ก็ ใจมันก็ยังสู้อยู่ข้างในยังไม่อยากลุกไปก็โหมันก็ว้าวุ่นทั้งข้างนอกข้างในอุตลุดเลยตอนนั้นน่ะ พักใหญ่เนี่ยกำลังอุตลุดพักใหญ่กำลังสู้อยู่กับไอ้ เหมือนกับลมพายุข้างนอกด้วยข้างในด้วยในใจเรา อยู่ๆปรากฏเป็นธรรมนิมิตเป็นหลวงปู่มีญาณมุนี พ่อแม่ครูอาจารย์ ที่เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ หลวงปู่ทาจารุตโมอีกทีหลวงปู่มีท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นแต่ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสาตั้งแต่รุ่นต้นๆนู่นนะ มันแบบว่าไล่ๆกับหลวงปู่มั่นเลยหลวงปู่ แล้วแต่ท่านก็รู้สึกว่ามามาเป็นลูกแต่ จำไม่ได้ว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นด้วยหรือเปล่าแต่น่าจะด้วยเพราะว่า หลวงตามหาบัวท่านเคารพหลวงปู่มีญาณมุนีมากเลยท่านยังมากราบ หลวงปู่มีญาณมุนีที่ที่เทียนอะไรสูงเนินเนี่ย เพราะว่าท่านยอมรับว่าหลวงปู่มีเป็นพระพระอรหันต์นะ ก็แสดงว่า หลวงตามหาบัวท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ใหญ่ นั้น หลวงปู่ท่านเลยเคารพเคารพหลวงปู่มีแสดงว่าหลวงปู่มีก็หลวงปู่ใหญ่ก็คุ้นเคยมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มีหลวงปู่ นั่นด้วยหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นด้วยทั้งคู่ แต่มีรูปหลวงปู่มีถ่ายรูปคู่กับหลวงปู่เสานั่งคู่กัน ตอนนั้นพระหลวงปู่เสาก็เรียกหลวงปู่มีว่าพระอาจารย์มีแล้ว นี่หลวงปู่มีเนี่ยอยู่ๆก็ปรากฏรูปหลวงปู่มีที่เราไม่เคยเราไม่ไม่รู้จักไม่ไม่ไม่เกิดไม่ทันท่าน คือไม่ใช่ไม่ทันไม่ทันคือท่านมรณภาพไปปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ แต่หลวงตาไม่เคยพบท่าน แต่ถ้าเป็นอาจารย์ของหลวงตาจริง เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ทาจารุธโมและท่านเนี่ยเป็นคนทำนายหลวงตากับลูกศิษย์หลวงตาว่าในอนาคตจะต้องมาเผยแพร่ธรรมเนี่ย ตอนนี้ อยู่ๆท่านก็มาปรากฏ มาเดินจงกรมที่ในโบสถ์เฉยเลย แล้วก่อนที่จะเดินจงกรมเนี่ย ท่านยืนสงบนิ่งมากเลย แค่หลวงตาเห็นท่านยืนสงบนิ่งเนี่ย แล้วก็ก้าวเดินจงกรมช้าๆสงบในท่ามกลางความเคลื่อนไหว ท่านยืนสงบนิ่งก่อน มันสงบทั้งกาย ทั้งวาจาทั้งใจ สงบมากเลย แม้แต่ลมพายุข้างนอกพัดอุกอุกอุกแต่รู้สึกในบรรยากาศใน ในโบสถ์ขณะนั้นนะมันสงบจริงๆอ่ะ และเหมือนท่านเป็นตัวแทนของความสงบในท่ามกลางความวุ่นวาย แล้วท่านก็ เหมือนกับแสดงให้ดูว่า แม้แต่ท่านก้าวเดินจงกรมเคลื่อนไหวอ่ะ แต่ มันเหมือนภายในของท่านเนี่ย มันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมันเป็นความสงบ ท่าน สงบในท่ามกลาง ความเคลื่อนไหว แม้แต่ร่างกายเคลื่อนไหว แต่ท่านภายในของท่านสงบ ปราศจากความเคลื่อนไหว ลมพายุภายนอกเคลื่อนไหวรุนแรงมาก แต่ภายในของท่าน สงบปราศจากความเคลื่อนไหว รับรู้และสัมผัสได้ถึงความสงบภายในใจท่าน แค่นั้นเนี่ย หลวงตาที่ต่อสู้ยื้อยุดกับ อาการวัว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 เหมือนคนเป็นโรคไวทองเป็นบ้าอยู่ภายในกับต่อสู้กับลมพายุ หงุดหงิดลมพายุข้างนอกที่มันพัดหน้าต่างกระจกจะแตก แปลกมากเลยทั้งๆที่อาการเป็นโรคไวทองก็ยังมีอยู่ ลมพายุก็พัดอยู่ แต่มันเหมือนขนาดนั้นนะมันเหมือนกับ ไอ้กินก้อนน้ำแข็งเย็นๆนั้นเป็นน้ำอมฤตเนี่ย มันเย็นค่อยๆเย็นยืดเย็นจริงๆเลยจืดเข้าไป ถึงก้นบึ้งของใจ มันผ่านทะลุความวุ่นวายในใจผ่านทะลุความวุ่นวายภายนอกไปหมดเลย มัน เย็นแบบเหมือนน้ำอมฤตชโลมใจเหงื่อการ แบบแตกแบบสู้ซ่าซาบซ่าน้ำตาเอ่อคอหมดเลย มันเป็นความสงบร่มเย็นในท่ามกลางความวุ่นวายของจิตใจจริงๆ และแม้แต่ภายนอก มีลมพายุพัดหน้าต่างบึบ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  แต่มัน ใจมันสงบร่มเย็นเหมือนน้ำอมฤตชโลมใจ บอกไม่ถูก มัน จะวุ่นวายขนาดไหน แต่ใจมันเป็นน้ำเหมือนน้ำอมฤตชโลมใจ มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยกับความวุ่นวายในใจ ไม่เกี่ยวข้องกับความวุ่นวายภายนอกเลย หลวงตาจึงรู้แจ้งว่า ความสงบที่แท้จริงอ่ะ มันสงบในท่ามกลางความวุ่นวาย สงบท่ามกลางความปรุงแต่งทั้งภายในและภายนอก ไม่ใช่ไปบังคับให้ความวุ่นวายดับแล้วจะได้สงบ ตรงนี้สำคัญมากเลย ไม่ใช่ไปพยายามบังคับความคิดความปรุงแต่งความวุ่นวายวัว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 ให้มันสงบ อย่างที่เราเข้าใจผิดในตอนแรกพยายามต่อสู้ยื้อยุดเพื่อจะให้ความปรุงแต่งวุ่นวายภายในจิตใจเราสงบ ยิ่งไปต่อสู้กับอาการวุ่นวายจะให้มันสงบมันยิ่งปรุงแต่งยิ่งไม่สงบยิ่งวุ่นวาย แต่พอ หลวงปู่มีญาณมุนีมาปรากฏ แค่นั้นแน่ ใจหลวงตาเนี่ยมันสงบในท่ามกลางความวุ่นวาย โดยที่ อาการของจิตใจที่เป็นโรควัยทองก็ยังวุ่นวายอยู่ แต่ใจอ่ะมันสงบได้ในท่ามกลางความวุ่นวาย จึงรู้ว่ามันเข้าใจผิดตรงกันข้ามเลย แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่ได้มีคำอธิบายแบบนี้หรอกคือ มันมาอธิบายเนี่ยมาพูดทีหลังมาพูดพวกอธิบายให้พวกท่านฟังแต่ตอนนั้นน่ะ มันมีแต่ใจอ่ะ มันเหมือนน้ำอมฤตชโลมใจ มันเจือกหลวงตาจึงชอบพูดว่ามันเจือกกระทำมันเจือกคือมันเหมือนไอ้มันเทียบกับไอ้ไอ้เราเรากลืนก้อนน้ำแข็งเย็นๆแล้วตอนที่เรามาร้อนๆก็หายน้ำแล้วกลืนก้อนน้ำแข็งเย็นๆน่ะมันเจือกค่อยๆไหลลงไปเจือกไปถึงข้างในใจเรานู่น แล้วก็ ขนลุกซ่านไปหมดเลย น้ำตาเอ่อคลอเลยแล้วก็ เหมือนกับไอ้ ไอ้อาการโรควัยทองว่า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 มันเหมือนอยู่ห่างไกลมากเลย แล้วก็ลมพายุแปลกมากเลย ลมพายุภายนอกก็สงบเงียบสงัดไปเลย แล้วก็อาการของใจโรควัยทองก็สงบไปพร้อมกับลมพายุ ขณะนั้นหลวงตาดีใจมากเลย รีบลงจากเขามาอย่างรวดเร็ว ไปที่กุฏิหลวงปู่ทาจารุธโมพระแม่อาจารย์ จะไปเล่าให้ท่านฟัง พอแค่ก้าวขึ้นกุฏิเท่านั้นเนี่ยหลวงปู่ทายกมือห้ามเลย ตวาดหลวงตาอย่างแรงเลยว่า เมื่อกี้มันทำเมาไม่ใช่เหรอนะที่ผ่านมาเป็นทำเมาไม่ใช่เหรอนะ อีตอนนี้มาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อกี้แล้ว นี่หลงอดีตเป็นทำเมาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ที่ผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นทำเมาไปอดีตไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหแค่จะเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะ เรื่องเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆจากบนเขาลงมาถึงตีนเขาไปทำเมาไปแล้วคิดดูสิ แต่พวกเราเนี่ยเก็บเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหเราว่า จะขอสักนิดหนึ่งไม่ได้ไง นึกในใจว่าจะขอเล่าสักนิดหนึ่งโอ้โหอัศจรรย์ขนาดเนี้ยจะขอเล่าสักนิดหนึ่ง โอ้โหยิ่งโดนหนักเข้าไปเดิมกว่าเดิมอีกเพราะว่าถ้ารู้ความคิดทุกความคิด ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกเลยโดนไล่ว่าหลงอดีตเป็นธรรมเมาได้ยังไงอ่ะหลงอดีตหลงอนาคตเป็นธรรมเมาได้ยังไงอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นธรรมเมาธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบัน เราก็ครับครับ ไอ้คิดจะเล่าหายหมดเลย ครับครับแล้วก็กระดุตวาดแรงมากเลยเราก็ขนาดจะหันตัวกลับจะไม่กล้าเลยค่อยๆคานถอยหลังออก คานถอยหลังออก พอคานถอยหลังออกท่านเรียกกลับมาอีกมาดิ หลงอดีตหลงอนาคตอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ธรรมะธรรมโมมีแต่ปัจจุบัน จำไว้ ปัจจุบันธรรมเท่านั้นแน่ นอกจากปัจจุบันธรรมแล้วไม่มีอะไรเป็นธรรม ครับครับคานออกมาครับครับไม่เคยเถียงสักคำ ครับครับเลยในใจก็ไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยเถียงท่านไม่กล้าเลย ครับครับ นึกว่าจะจบเลยมานี่โดนตรงนี้จำได้มันเป็นธรรมะบ่อยด้วยเนี่ย <laughs> จำได้เลยโดนดุไว้เพื่อให้เป็นท่านให้ นั่นเลยเป็นข้อเตือนใจ แล้วท่านก็ตวาดลงตาแรงมากเลยว่า เราเป็นผู้สอนคนอื่นเขาเป็นอาจารย์สอนคนอื่นเขา แล้วหลงหลงอดีตหลงอนาคตหลง ปัจจุบันอย่างนี้ได้ยังไง โอ้โหแล้วท่านตวาดแรงมากเลย ท่านหลงแบบเนี้ยเป็นธรรมเมาอย่างเงี้ยแล้วไปสอนคนอื่นได้ยังไงแล้วอนาคตข้างหน้าจะต้องไปสอนคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วยังหลงเนี่ยอดีตอนาคตหลงปัจจุบันเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นผู้หลงได้ยังไงตวาดแรงมากเลย หลงอดีตหลงอนาคตหลงปัจจุบัน เนี่ย เราเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเป็นบทเรียนมากเลย เราจึงเข้าใจปัจจุบัน หลงอดีตหลงอนาคตหลงปัจจุบัน มีตัวตนค้นหาในปัจจุบัน
เจ้าค่ะเข้าใจแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะ